สบายดีพี่น้อง เอ้อสาด สาดเต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้อง เวทีห้องจอ ออกขึ้นใกล้แล้วแล้ว
โอ้ยต้องมีกลางมีด้วยเนี่ย
สู้ๆแม่แดดฮ้อน <laughs> จ้าแม่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวหน้าติ่งแมันบอก อ่าฉันเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ เพื่อนบอกว่าเมื่อคืนนี้ดูอยู่นู่น
อยู่ไกลบ่แม่
นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้
อยู่หม้องมิกนี่บ่
อ๋อ เออเมื่อคืนนี่อยู่ตรงนั้นนะขนาดมาปูหาโมงครึ่งนะ
จ้า
ที่นี่ก็เลยบอกว่า วันนี้เพื่อนต้องไปปูให้เพื่อนหน่อยนะเออได้ได้ได้
<laughs>
บ้านอยู่บ้านกองนี่แหละจ้ะ
อ๋อ ได้หม้องแล้วติแม่
นี่ไงค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเอายางมัดไปก่อน
มัดไว้มัดไว้
เดี๋ยวปิวแว่นแว่นอีกยุงอีก
<laughs> น่าจะบ่มีลมดอกเนาะแม่บ่มีลมพอสิได้นี่ดอก
เอายาง
แต่ว่าก็เฮ็ดไว้
มีอยู่เด้แม่ติ่งเพราะว่า มันอันนั้น ล้มก็จะปิวไป
จ้า มันเป็นผ้าบางๆว่าติ
ใช่นี่ปูเพื่อไว้นะ
จ้า
เอาสารมาปูทับอีกรอบนึงแต่ว่าปูไว้แค่นี้แหละ เพื่อนบ่มาเราก็เลี้ยวไป
<laughs> มันบ่มาเราก็นั่งเท่านั้นล่ะแม่
เฮากันนั่งแต่เฮา
<laughs>
บ่หลายคนดอกสองคนดอก
จ้า เป็นตามาเบิ่งอยู่ดอกแม่ โดนโดนก็เราก็สิได้เบิ่งเนาะ เราบ่ได้เบิ่งอั่นดู๋ดอก
ใช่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  ของฟรีไม่มีในโลก
แม่น แต่เราไปเสียบัตรเบิ่งเราก็ยังไปอยู่
ฉันก็บ่ปานนั้นดอกแต่ว่าถ้าแม่นบ่แม่นบ้านถ้าแม่นบ่แม่นบ้านฉันฉันก็บ่มา
จ้า
<laughs> บ่กล้าบ่กล้าเบียดคน
บ่กล้าไปไกลว่าติแม่
จ้าบ่กล้าเบียดเบียดคน อันนี้ก็ อันนั้นไว้เพิ่นนั่น
ป๊าด อั่น เห็นอั่น เพิ่น ถ่ายแนวงานฟรีเนาะมันก็คนหลายคือว่าล่ะ
ไม่มัน ถ้าแม่นถ้าแม่นวันหยุดแห่งหลายกว่านี้อีก
จ้า
เราอีกอย่างหนึ่งมันก็เหมือนมันเจอน่ะเนาะ มันเจอเหตุการณ์ที่ ทลายทีนี้เพิ่นสวรรคตน่ะ
จ้า
ก็เลยยาก
เล่นยาก
ได้หลายคลิปแล้วบ่แม่ติงอะ
แต่ว่า ก็ได้ สิบกว่าคลิปนี่ล่ะแม่แต่ก็ บ่ ส่ำยายไลดอกยายไลเพิ่นสุดยอดแล้วยายไล
โอ้พญายการใช้แล้วสุดยอด
จ้า เลาเมื่อยล้าบ่เป็น
สันเห็นแล้วทายตั้งแต่เที่ยงแล้วแล้วเราบอกว่า สาดเต็มแล้วแดดก็ฮ้อนมาสั่นว่า
จ้า
ตายแล้วข่อยก็จะได้เบิ้งว่าเนี่ยว่า
<laughs>
ผูกไปก่อน ยืดไปก่อน
แต่ว่าอันแดดร้อนอีหลีเนาะแม่เนาะโอ
แมน้
ย
อาทุกมือมันบ่มีแดดเด้แม่ติง
จ้า
มันมีตั้งแต่ ฝนตกยิ้มแยะยิ้มแยะ
หมู่วานแดดบ่แม่หมู่วานแดดจั่งซี้บ่
เมื่อวานนี้ก็แดดแบบนี้แหละค่ะ
อือแต่ว่าฝน
แต่ว่ามือนี้
น่าจะหมดไปแม่
หมดแล้วค่ะน่าจะหมดแล้วค่ะค่ะ
เนาะ น่าจะหมดแล้วล่ะ
ค่ะใช่ใช่ แล้วก็ โอเคอยู่ เขามาเบิงไอ้นั่นมือมือแรกอ่ะอีสานนครศิลป์ใช่ไหม
อืมมื้อแรก
เออเสียงแตก เบสเสียงเบสเสียงไอ้ rhythm พวกเนี้ย เสียงคนร้องเพลงอ่ะบ่ม่วนเลย
อืม
มันจะมีข้อเปรียบเทียบไง
จ้ามันหลายคณะคือว่าล่ะแม่มันต้องมีมันก็มีข้อเปรียบเทียบ
ใช่แล้วบัดนี้ บัดนี้เฮียต้นเราก็เลยถามเมื่อคืนเนี่ย
จ้า
จะจ้างบอยสิริชัยต่อบอถ้าจ้างตบมือสั่นว่า
จ้า
พวกคนก็โอเคสั่นเหรอที่เนี่ย เฮกัน
อันเรามีหมอลำใหญ่นี่จักคณะล่ะแม่
ส่วนใหญ่ที่
จักจักมื้อ จักมื้อเนาะ
อ๋อมันงานงานเจ้าพ่อนี่มันจะมีแค่สี่มือค่ะ
จ้า
แมน
หมอลำวงใหญ่สี่มื้อบ่แม่หรือว่าสาม
ส่วนมากก็จะเป็นมีชื่อเสียงแน่สามคืนอีกคืนหนึ่งก็จะเป็นผสมไป
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นวงดนตรีเป็นหยังไปจั่งซี้บ่แม่
บอบอเป็นหมอลำนี่แหละแต่ว่าแห่งโนเนมอ่ะ
อ๋อแบบ
ประเภทนั่นอ่ะ
แบบหมอลำบ่อันนี้
ใช่
บ่มีชื่อเสียงปานใด
ใช่ใช่แต่แต่ แต่คนที่เพิ่นเคยเบิ่งหมอลำเพิ่นก็จะว่าเล่นดีได้อล่ะ
อืม เพิ่นก็สิลำเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแม่เนาะ
แมนเพิ่นว่าเล่นดีแต่ว่าสันนี่เบิ่งบ่เป็น
จ้า
สันเบิ่งแค่วงดนตรีพอห้าทุ่มหกทุ่มสันกลับบ้านเลย
จ้า
ห้าทุ่มประมาณนั้นยัง
แต่ว่าส่วนมากอั่นหมอลำที่เพิ่นบ่วงบ่ใหญ่ก็สิเป็นลำเป็นเรื่องหลายกว่าเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ประมาณห้าทุ่มพวกฉันก็กลับบ้านนอนแล้ว
ถ้าเพิ่นก็สิ สิก็สิลำดีคือว่าล่ะแม่เพิ่นเพิ่นลำเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
แมน ใช่ มันมีวงอหย่างก่อนพวกเจ้ามานี่มันมีวงเจริญอหย่างนี่ล่ะ
เจริญศิลป์บ่แม่
เออนั่นแหละ เพิ่นก็ว่า ล้ำดีแต่ว่า ร้องบ่ดี
จ้า
เพราะว่าธรรมดาวงมันจะน้อยมันจะมีข้อเปรียบเทียบเนาะ
แม่นมันก็ก็ธรรมดาล่ะแม่เพิ่นหมอลำวงน้อยเนาะ
แล้วที่นี่ก็ ก็เหมือนกับ กำลังอ่ะไอ ไอ กำลังเงินของเพิ่นอ่ะ
แม่น
ยังยังบอโจนี่เรามีกำลังทรัพย์หลายมันบ่ล่ะ
จ้า
แล้วบัดนี้ยังคุณบอยสิริชัยคุณแอนนี่ก็ เอฟ ซี คุณแอนมันก็หลายบ้านพ่อก็
จ้า จ้า
เอฟ ซี คุณบอยก็หลายอยู่เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่ระเบียบหมาแมันบ่ล่ะ
จ้า
แล้วนี่ สมัยเก่าๆที่มาอยู่นี่ก็มีตั้งแต่ไอของแม่นกน้อยอ่ะ
จ้า
เสียงอีสานกับระเบียบวาทศิลป์เท่านั้นแหละ
จ้าที่ตีตีอันนี้เฮาแม่นบ่แม่
ใช่ใช่
ช่วงอยู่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 ชัยภูมินี่แม่นบ่แม่ ช่วงเพิ่น
โดยเฉพาะจัตุรัสเนี่ย
จ้า
จะเป็นระเบียบวาทศิลป์กับสาวไอ้กับไอ้เสียงอีสานของแม่นกน้อย
ช่วงเพิ่น จ้าช่วงเพิ่นดังๆบ่แม่
ใช่
จ้า
สมัยแต่ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาได้อยู่ถ้าถ้าเพิ่นวางอ่ะ
แม่นแม่น แต่เพิ่นดังๆแต่กี้ก็มีปฐมระเบียบเสียงอีสานเนาะแม่เนาะ
ใช่ แต่มันจ้างบ่ได้นี่แหละ
ดังๆแต่กี้เพิ่นดังอีหลีเนาะแต่กี้เนาะ
ใช่ได้จ้างพวกเจ้านี่วงวงพวกเจ้านี่
หมอลำวงใหญ่
สมัยนายกคนเก่าอยู่สามปีพนะค่อยได้อ่ะ
อืม
อืม
จองคำ
เพิ่นบอกให้ฟังดอกอืม
จ้า
เพิ่นบอกมาเฮียลูกหลานเจียมรอเพิ่นเป็นนายกเพิ่นบอก ปีหกแปดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสั่นคนก็ตบมือ
จ้า <laughs>
ก็จะได้เบิ่งเนาะ
จ้าสิได้เบิ่ง
แมน
ก็ต้องจองข้ามปีเป็นปีสองปีว่าติแม่
ใช่ใช่ใช่ ย่าประกายอยู่ตรงไหนย่าประกายอ่ะไม่รู้หรอปูให้แล้ว เดี๋ยวโทรหา ส่งไลน์บอกกันแล้วกัน
<laughs>
อยู่นี่แหละค่ะอยู่บ้านกอก
จ้าใกล้ๆนี่แม่นบ่แม่
ใช่อยู่อยู่หลังโรงเรียน หลังเรียนเอกชนหลังเรียนสีเทพไปถึงเวลาค่อยมา
จ้า มื้อแลงก็สิคนหลายเนาะแม่เนาะแต่มื้อคืนก็หลายเนาะเห็นเพิ่นโพสต์ลงบ่ได้มาดอกมื้อคืน
หาทุ่มพวกสันกลับบ้านแล้ว
อ๋อบ่อั่น
พวกส่วนจะหมุนออกไปได้
คอนเสิร์ตจบแม่นบ่แม่คอนเสิร์ตจบบ่
คุณ คุณแอนอรดีออก
ออกอ๋อ
คุณบอยออกสามเพลง คุณเมียออกสี่เพลง
จ้า
เพลงที่หาลองเพลงรวมแล้วมันก็จะมีไอ้อย่างมังกรท้องอย่างของเพื่อนน่ะ
จ้า
นั่นแหละ
ลูกสาวเพิ่นมาบ่บุมื้อคืน
บ่หมาค่ะ
น้องเพชรน้องพลอย
บ่หมาค่ะพวกฉันกลับบ้านเลย
อ๋อ
ไปกลับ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 ฉันมุนเพื่อนออก
<laughs>
โอ้ยเต็มไปหอดพุ่นเต็มไปหอดพุ่นสาวพวงมณีติ
จ้า สาวพวงมณี
เออฉันก็เบิ้งคลิปพวกเจ้านี่แหละ
จ้า
ว่าได้แบบบ่เหงาไง
จ้า
ไปกันเด้อค่ะเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆแม่
นั่นได้อยู่ก็ต้อง
ม่วนม่วนมื้อแลงม่วนม่วนมื้อแลง <laughs> เออพวงมณี
ยายไลฟ์ท้ายคลิป
<laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง